สวัสดีค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของภูต นะคะ เมื่อขึ้นไปสวรรค์แล้วนะคะ ก็จะมีภูต ออกมาให้เราใช้นะคะ ภูตนี้มายังไง เราจะมาดูที่ถ้ำอมตะก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ชาตา ก็จะเห็นสหายมากมายนะคะ สหายเหล่านี้นะคะ บางคนสามารถ ขึ้นสวรรค์เป็นภูตของเราได้ และบางคนก็ไม่สามารถนะคะ ขึ้นสวรรค์ไปเป็นภูตของเราได้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคนที่ขึ้นสวรรค์ได้ให้ดูนะคะ อุ้ย เสียงแมวตีกัน อย่างคนที่ขึ้นสวรรค์ได้นะคะ คนนี้เลย นี่ อันนี้นะคะ ขึ้นสวรรค์ได้นะคะ วิธีของเรานะคะก็คือให้เราไปเยี่ยมเยียนเขาจน ค่าความพอใจเนี่ยครบ100นะคะ เมื่อครบ100ปุ๊บ นะคะ ก็ให้นำกลับจวนค่ะ พอนำกลับจวนแล้วนะคะ อย่างคนนี้นี่ ก็ นี่ก็สามารถขึ้นสวรรค์ได้เหมือนกันนะคะ พอนำกลับจวนแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่คู่บำเพ็ญ ในคู่บำเพ็ญนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้ขึ้นสวรรค์ ซึ่ง ตัวเนี้ย คือ พลอยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว มันก็เลยไม่มีสัญลักษณ์อยู่นะคะ นะ รู้สึกว่าจะให้ขึ้นสวรรค์กันไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีสัญลักษณ์ ขึ้นมานะคะ เอาไว้ก็จะเป็น คลิป ถัดๆไปที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการ ให้ภูตขึ้นสวรรค์โดยตรงนะคะ แล้วก็มาดูที่ เข้าที่สวรรค์นะคะ กดไปที่ภูตรับใช้ ก็จะเห็น นี่ตัวนี้ ภูตรับใช้ของเรา ขึ้นมาแล้ว มีหลายตัวเลย นะคะก็ จะแบ่งภูตรับใช้นะคะ ออกเป็น เกรด ดีที่สุดจะเป็นสีทอง รองลงมาจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็อันดับท้ายๆเลยก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าสีฟ้านี่ก็จะเป็นเกรดธรรมดา สีม่วงก็จะดีมานิดนึง แล้วก็ดีที่สุดเลยก็คือสีทอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ภูตรับใช้ที่เป็นสีทองปุ๊บ เราจะเน้นอัพภูตรับใช้ตัวนั้นก่อน นะคะ ตัวอื่นเราจะไม่นับเนี่ยภูตรับใช้สีทองที่เรายังไม่ได้ จะเห็นว่าพลังเขาค่อนข้างสูง นะรองลงมาก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราอัพภูตรับใช้เนี่ยเน้นเลยว่าเราต้องเป็นภูตรับใช้ที่ สีทองเนี่ยคืออัพเต็มที่เลย เนี่ย วิธีอัพนะคะ ยกตัวอย่างตัวไหนดีเอ่ย ยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันอ่ะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นก่อน เอาเป็น นี่ตัวนี้ก่อน จะเห็นว่ามุมด้านขวานะคะ มันจะขึ้นคำว่าช่วงฝึกหัด อันนี้ช่วงฝึกหัด ก็คือเราจะต้องอัปเกรด เลเวลระดับของเขาให้ครบ 100 เมื่อครบ 100 แล้วอ่ะ เราถึงจะอัพ เขาไปเป็นสร้างขั้นสร้างได้ นะคะ พอ หลังจากขั้นสร้างครบ 150 นะคะ ก็จะเป็นขั้นจินตันได้ นะ แล้วก็จะอัพต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อัพคล้ายๆกับของ เราอัพเราเองอะเนาะ อย่างตัวนี้ก็เป็นขั้นสร้างแล้ว เราอัพตัวนี้ให้ดูแล้วกัน อัพอะไรมหาเทพตรงหัว กดอัพไปเลย อัพ10 ครั้งก็ได้นะ กดครั้งเดียวมันจะขึ้น 10 ครั้งเลย หรือจะกดแค่ครั้งเดียว อันนี้ขึ้นแล้วนะคะ ครบระดับ 100 แล้ว ทีนี้เรามากดที่อัปเกรดค่ะ ก็จะเห็นในลูกแก้วอย่างเงี้ย เห็นไหม ยาวิญญาณหยินเลเวล 1จะใช้ยาเนี้ยนะคะ 3 เม็ด อย่างละเม็ดนะ แล้วก็กดยืนยัน ก็จะอัพขึ้นได้เป็นขั้นสร้าง ทีนี้จากขั้นสร้าง จะ อัพเป็นขั้นจินตัน ก็คือต้องครบ 50 ก่อน อย่างอันเนี้ยครบ 50 แล้ว กลายเป็นจินตันละ พอขั้นจินตันจะใช้สูงขึ้น เราจะมาดูไอเทมที่ใช้กันนะคะ เข้ามาที่คลังนะคะ เข้าไปที่ถุงเฉียนคุณ เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็จะเห็นเห็นไหม ยาวิญญาณสวรรค์เลเวล 1 สีฟ้า สีเหลือง สีแดง ทีนี้ ยาเหล่านี้เราสามารถผสานได้ เราก็กดผสานเลยใช้ 3 อันนะคะ จะผสานเป็น 1 เม็ด คือเป็นเลเวล 2 เนี่ย แล้วก็ผสานให้เป็นเลเวล 2 ได้ เดี๋ยวไว้จะผสานก่อน 3 เม็ดนะคะ ผสานอย่างละ 3 เม็ด อ่ะ สมมติผสานอย่างละ 3 เม็ดให้ดู เสร็จแล้วเรามาดูที่เลเวล 2 นะคะ เลเวล 2 นะคะ ก็จะใช้เมื่อภูตรับใช้เราเนี่ยขึ้นไปถึงเลเวล 150 นะคะ พอ เราอัพจากฝึกหัดขึ้นไปเป็นสร้างใช้เลเวล 1 จากสร้างขึ้นเป็นจินตันใช้เลเวล 2 นะคะ ทีนี้ เรามาดูอัพจากเลเวล 2 ขึ้นเป็นเลเวล 3 กันมั่ง นะคะผสานเลยใช้ 3 อันเหมือนกันนะคะ ใช้ 3 อันเหมือนกัน อันนี้ไม่น่าจะพอเลยแป๊บหนึ่ง ดูสิ อ่ะ ขึ้นเป็นเลเวล 3 แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะ นี่ลูกกลมๆกับผ้า สีขาวๆอยู่ไหนวะ นับเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นะ มันไม่เห็นนะ อันนี้มันแสดงเลเวล2แต่เลเวล3เมื่อกี้เราผสานไปแล้วนะ ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราไปดูที่ภูตรับใช้เราแล้วกัน ถ้าเราจะอัพจากเลเวล จากขั้นจินตันนะคะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือจะต้องมีระดับ200นะ อันนี้ไม่ถึงหรอก ดูสิ อัพยังไงก็ไม่ถึง ใช้ค่อนข้างสูงก็เป็นคราวหน้าละกัน ทีนี้ เรามาดูที่แต้มเติบโตกันบ้าง แต้มเติบโตเนี่ยค่ะ เราเน้นอัพเฉพาะค่า ที่ตรงกันกับ ภูตรับใช้ของเรา อย่างตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นกำลัง มันจะมีทั้งหมด4อัน มันจะมีกำลังจะเป็นสีแดง คำสั่งเป็นสีฟ้า ท่องยุทธเป็นสี เขียวนะคะ แล้วก็คาถาเนี่ยจะเป็นสีม่วง ทีนี้ถ้าเราเน้น อันดับแรกให้เราเน้นตัวที่เป็นการ์ดสีทองก่อน นะคะ ถ้าสมมติการ์ดสีทองมีหลายตัว เวลาเราเน้น ให้เราเน้นตัวที่มันมี2สถานะแบบเนี้ย แบบนี้ค่ะ มี2อันอย่างนี้ นะคะ การอัพนะคะ ก็จะมีการอัพเป็นขั้น ก็จะมี ยา ให้อัพ หรือ เราจะใช้ ฝึกแบบสุ่มก็ได้ ก็จะใช้เม็ดยา กลับไปก่อน กลับไปดูที่คลังเหมือนเดิม นะคะ ไปที่ถุงเฉียนคุณ โอเค โอ้นี่ไงยาวิญญาณสวรรค์เลเวล3รูปตอนนี้นั่นกับรูปตอนนี้เหมือนกัน งงเลย เนี่ยนะคะ จะเป็นเลเวล4ก็ใช้4อันนะคะ ต้องเป็นมี ระดับผู้รับใช้ถึง250นะคะ ก็ ยาก็จะมีหลายแบบนะคะ มันจะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ อันนี้นะคะ เพิ่มแต้มเติบโตปัญญาแบบสุ่ม 5 แต้มให้กับผู้รับใช้ที่กำหนด เวลาเราใช้ เติบโต ปัญญาแบบสุ่ม คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะขึ้นอะไร มันอาจจะเป็นคำสั่ง อาจเป็นกำลัง อาจจะเป็นคาถา เป็นท่องยุทธอะไรก็ได้ แต่มันขึ้น 5 แต้มแบบสุ่ม คือถ้าเป็นแบบเนี้ย ให้เราเน้นตัวที่มันมี2สถานะไปก่อน อันนี้ได้คำสั่งนะคะ นี่ ถ้าอันนี้ อันนี้จะเติบโตกำลัง อันนี้เขาเน้นเลยว่าเป็นกำลัง เราก็ไปที่กำลังตัวนี้เลยให้เข้าไปชุบ นี่ ถ้าเป็นยาเม็ดอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นสุ่มนะ สุ่มรับปัญญา1ก็คือมันจะเพิ่มข้างล่าง หรือว่าเราจะเพิ่มจากในภูตรับใช้ก็ได้ คือเราสามารถกดแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ได้คำสั่ง คุณสมบัติคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะ เวลาใช้ก็ไม่ต้องคิดมาก ใช้ไปเลย เปิดจากในคลังแล้วนี่แหละนะคะ นอกจากนี้ยังมีอันนี้ด้วย เศษยา เศษอันเนี้ยให้ผสานไปเลยนะคะ ผสานเลย ผสานแล้วมันจะได้เม็ดยาแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบสุ่มนะ สีอันนี้เป็นแบบสุ่มนะคะ จะได้แต้มเติบโตแบบสุ่ม100แต้มนะคะ ใช้เลยให้ใครดีเนาะ นี่ก็ได้อะ เติบโตคันถาคำสั่งกำลังท่องยุทธนะคะ เพราะว่าเราใช้หลายอันมันก็จะขึ้นหลายอัน แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้จะเพิ่มคุณสมบัติอย่างเดียว อันนี้เป็นคุณสมบัติท่องยุทธนะคะ แล้วก็มาให้ตัวนี้ เป็นอย่างนี้ด้วยเลือดเต่า อันนี้เพิ่มคุณสมบัติคำสั่งนะคะ ไปที่คำสั่งให้ตัวนี้ แล้วก็มีแบบเป็นยันด้วยนะ ยันก็จะ50ถ้าแบบนี้จะ500แล้วก็มียา จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าใช้เป็นหลายอันแล้วนะคะ ใช้ไปหมดแล้วมันก็เลยมีอยู่เท่านี้ เท่านั้นเองนะคะ คือสามารถเพิ่มจากในหน้าภูตรับใช้ก็ได้ หรือเราจะมาเพิ่มจากในตัวคลังเราก็ได้ แต่เพิ่มจากคลังเราก็ง่ายดีเนาะ อันนี้ปัญญารวมอยู่ที่64นะคะ ยิ่งมีปัญญารวมเยอะเท่าไหร่ พลังก็ยิ่งเยอะนะ เนี่ย มีอสูร มีเสียอสูรด้วย แต่นี้ยังไม่ได้ขี่สัตว์อสูรนะคะ แล้วก็มี skill ด้วย สามารถอัพได้ด้วยนะคะ มีผิวหนัง อันนี้ก็คือ skin เนาะ อันนี้มันรูปมันไม่ขึ้นอะนะ ให้ดูตัวนี้แล้วกัน อันนี้เขาจะบอกว่าเพิ่มไหมมีอันเดียวแล้วก็เพิ่ม เสร็จแล้วเรามากดที่ทะลวงนะคะ นี่อสูร ตัวนี้มีอสูรใส่ นี่นะคะ มีอสูรเลเวล8 พลังก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะมีอสูรด้วย แล้วก็มี skin ก็อันนี้มันจะมีเงื่อนไขการรับ skin อยู่ พอเราทำเงื่อนไขผ่านปุ๊บ เราก็จะได้รับ skin อันนี้ เราสามารถใช้ skin นี้ได้ พอเราใช้ skin อันนี้ปุ๊บ มันก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาให้ อย่างตัวนี้นะคะ เราเพิ่มมาหลายอันเลยเมื่อกี้ที่เรากดใช้ไปตั้งเยอะ นะให้เรากดทะลวงเลยชุบๆนี่กดให้หมดเลย กดเข้าไป กดเข้าไป อันนี้ปัญญา 37 น้อยอยู่นี้เรามาเพิ่มปัญญานี้ดีกว่า นี่ปัญญารวมเป็น 44 แล้วนะคะ อันนี้อสูรไม่มีนะคะ นี่ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร skill เพิ่มขึ้นมาได้ อันนี้ skin คือถ้าเราได้รับ skin นะ มันจะเจ๋งมากเลย เพราะดูคุณสมบัติมันเพิ่ม เนี่ย คุณสมบัติ นี่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอัพให้หมดนะ เดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้แทนละกัน เอาให้หมดเลย หมดเดียว หมดแล้วเหรอ ทีนี้ถ้าบางคนขี้เกียจ กดที่ลูกศรตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเลื่อน ขี้เกียจออกหน้าหลัก อันนี้พอชอบออกหน้าหลักมากกว่านะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ อสูร เรามาดูกันที่เข้าไปที่สำนักนะคะ เข้าไปที่สวนอสูร เนี่ยก็จะมีชื่อเจ้าของอยู่ด้านหลัง คือฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้เจ้าของทิง เยาเนาะ อันนี้คือเจ้าของเป็นฉางเอ๋อ เราก็จะ ให้เขาขี่ เราจะเลือกได้ให้เขาขี่ตัวไหน นะคะ อันนี้ตัวเราเองขี่ตัวนี้เนาะ อันนี้เรามาดูอันนี้ นะคะ มันจะมีอาหารอยู่ นะเราก็สามารถป้อนอาหารได้ อาหารอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ที่คลังนะคะ ไปที่หม้อคุมยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับสัตว์อสูรทั้งหมดเลยนะคะ อาหารเขาจะอยู่นี่นะ นี่ อันนี้เพิ่มตำแหน่งคอกนะคะ เข้าไปที่สำนัก เข้าไปที่สวนนะคะ โน้ตัวนี้ ถ้าเราป้อนเนี่ยเลเวลเขาจะเพิ่มขึ้น เห็นไหม เพิ่มขึ้นเลเวลเขาเพิ่มขึ้นแล้ว นะ ความสนิท 100 นะคะ เราก็สามารถใช้ไอ้ดอกไม้อันเนี้ย กลั่นได้เพื่อเพิ่มคุณสมบัติเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหมก็เพิ่มอันนึง เพิ่มอันนึง สามารถอัปเกรดได้นะคะ ก็โจมตีทางเวท ก็จะเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วย ใช้ไอเทมนี้ อัปเกรดนะคะ นี่
นรก
อย่าไปปล่อยนะ อย่าไปเผลอปล่อยนะ อย่าไปเผลอเกิดใหม่นะ ไม่งั้นน่ะใหม่เลยนะ ทำใหม่ <laughs> ทำใหม่นี่ยุ่งเลยนะคะ นั่งอัพใหม่ นะ เนี่ย ปัจจุบันผู้รับใช้ขี่สัตว์เซียนอสูรแล้วนะคะ อันนี้เขาขี่กันหมดแล้วนะคะ เราเองก็ขี่แล้วเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ ผู้รับใช้เรานะคะ นอกจากนี้มันคือรายละเอียดมันเยอะ แต่นี้คร่าวๆเนาะ เราเข้ามาที่ ตระเวนนะคะ มาที่สัญญาวิญญาณค่ะ แล้วก็เรียกให้ครบเลยเนาะ เรียกซะให้หมด นี่ เราก็จะได้ตัวกองทัพนะคะ กับ สร้างสัญญาวิญญาณ คือเราต้องมี สัญญาวิญญาณก่อน แล้ว พอเรามีสัญญาวิญญาณปุ๊บ เราก็ถึงจะเรียกกองทัพวิญญาณออกมาได้ กองทัพวิญญาณก็จะมีแบบนี้นะคะ ตอนนี้สัญญาเรามีอยู่ทั้งหมด 11 ล้าน และกองทัพเรามีทั้งหมด 5 ล้านนะคะ การเรียกกองทัพออกมาเนี่ย ก็จะต้องใช้สัญญาวิญญาณด้วยนะคะ จำนวนเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ด้านล่าง นี้ แล้วก็ไปที่โลกข้างนอกนะคะ แล้วก็ต่อสู้เลยเนี่ย ต่อสู้ชึบชึบต่อ พอเราต่อสู้นะคะ เราก็จะได้ของเห็นไหม ว่าเราจะได้เขียวๆอันนี้ เขียวๆอันนี้ค่ะ ที่ใช้อัพเลเวลของภูต นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืม ต้องมาด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะได้ ไอเทมอย่างอื่นด้วย จะให้ดูไอเทมอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่เห็นไหม เราจะได้เครื่องหมายสวรรค์ ซึ่งใช้อัพคุณสมบัติคำสั่ง นี่ก็จะหมั่นเข้านิดนึงนะคะ เนี่ย พอมาถึงสุดท้ายปุ๊บ นะคะ เราก็จะต้องสู้กับบอสในแต่ละด่านนะคะ อันนี้บอส 100% เนาะ เลือดอยู่ที่ 650,000 แต่ของเราพลังโจมตีอยู่ที่ 130,000 เอง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สู้ตัวเดียวแน่นอน เราจะพูดรับใช้เราจะสู้ไปเรื่อยๆนะคะ พูดเราตายไปเยอะแล้ว ชนะไหมเนี่ย จะชนะไหมเนี่ย จะหมดละ จะหมดแล้ว โอ้ ชนะนะคะ นี่เห็นไหม เราได้อะไร นี่ค่ะ ไข่มุกสายฟ้านะคะ เพิ่มคุณสมบัติคำสั่ง 250 นะคะ แล้วก็มีพลังสะกดวิญญาณนะคะ เอาไว้สะกดอสูรมารในหอคอยปีศาจ ซึ่งตอนนี้ เราก็เข้าได้แหละ ของขวัญจากชาวบ้านนะคะ เพราะเราไปหมดหลายหมู่บ้านมากเลยเนี่ย ชาวบ้านก็จะให้ของขวัญมา ของขวัญพวกนี้ก็คือเอาไว้อัปเกรดภูตหมดเลยนะคะ เก็บให้หมดเลย แล้วก็ กดเข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมนะคะ นี่แบบนี้เลย ในกรณีที่เรา ในด่านสุดท้ายแล้วที่เราไม่ชนะอะค่ะ ในด่านสุดท้ายที่เราไม่ชนะเนาะ เราสามารถใช้ไอเทม เพื่อฟื้นชีวิตนะคะ ภูตของเราขึ้นมาให้ต่อสู้ใหม่อีกรอบได้ เดี๋ยวเรา เล่นไปให้สุดเลย ให้ถึงจุดที่มันแบบ ไม่ได้แล้วจริงๆ ใช้ให้ดู มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะมีอยู่เห็น เหมือนเห็นอยู่ในคลัง
ไม่คิดไหนเลยแต่ว่าที่ว่าเป็นเจ้าอะไรเหรอ หมากันไม่ไหวเลย
โอ้ชนะอีกแล้วนะคะ โห ช่วงนี้เก่ง เก่งมาก ชนะตลอด
ไม่ได้ไปรู้เลย
เนี่ยค่ะ พอเราสู้ไปเรื่อยๆนะคะ ทัพวิญญาณของเราก็จะตายไปเรื่อยๆ เหลือน้อยเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 150,000 อ้าว ตายหมดนะคะ เพิ่มกำลังผู้รับใช้หรือว่าเรียกกองทัพวิญญาณนะคะ เขาก็จะมีบอกวิธี ถ้าเพิ่มกำลังก็คือเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่มผู้รับใช้ก็เพิ่มอีก ส่วนหนึ่ง อันนี้เราได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะอัพ ได้มาเพียบเลย อัพไม่พอ
เอาเลยที่จะไปรับตัว
แล้วก็วิธีได้รับนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าไปโลกข้างนอกที่เราไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คือการท่องยุทธนะคะ ไปดินแดนโชคดี ตะเวนออกล่าง แล้วก็หอคอยประมาณ เขาก็จะมีวิธีบอกว่ามันจะได้รับยังไงได้ด้วยนะคะ อันนี้เราบอกไปแค่วิธีเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็
ไม่ภาพไป
มาที่ ตะเวนอีกรอบนึงนะคะ มาที่สัญญาวิญญาณเมื่อตะกี้ค่ะ เห็นไหม ทัพวิญญาณ กองทัพวิญญาณเราตายหมดเลย เราก็ต้องเรียกทัพวิญญาณเพิ่มขึ้น วิธีนะคะ กดฟื้นฟู แล้วก็เห็นยันสัญญาวิญญาณในนี้ไหม อันนี้ที่อยู่ในคลังของเรา ที่เราเก็บสะสมไว้ ค่ะ กดใช้ไปได้เลยค่ะ ก็จะได้เรียกอีก 5 ครั้ง นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 900,000 แบบนี้
ที่แบบไปออกกำลังกายเพื่ออะไร ผมเอาไปได้บอกว่าเดี๋ยวน้ำมันอะไร เอาได้
แล้วก็หอคอยปีศาจนะคะ อันนี้นะคะที่เรา
เอาเป็นชื่ออะไรจะรู้ว่าอะไร
สามารถ เนี่ย
ตัวเรื่อง
ได้รับวิญญาณกำเนิดได้รับทัพวิญญาณสัญญาวิญญาณก็จะได้จากตรงนี้นะคะ เนี่ยพลังสะกดวิญญาณของเราจะอยู่ข้างล่าง นะคะ เราทำได้วันละครั้งนะคะ แล้วก็พลังของเราก็จะอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 2350 ในแต่ละวันจะเพิ่มขึ้น ดูตรงผลผลิตรายวันนะคะ 1175 เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า วันนี้เราพอแค่นี้และ เราไม่ฆ่าราชาทลายภูผา ก็จะเป็น 325 บวก 1175 มันก็คือ พลังสะกดวิญญาณที่เหลืออยู่ หรือว่าเราจะหมดเลยทีเดียวก็ได้นะคะ
ไอ้ก้อนครึ่งชั่วโมง
เนี่ยก็จะได้
นาที
ไอเทมมากมาย
นะครับไอ้นุ้ยครึ่งชั่วโมง
ก็อย่าลืมมา
เดี๋ยวชั่วโมงครึ่ง
ที่หอคอยปีศาจกันด้วยนะคะ
รถมาเลยนะ
เข้ามาดูที่คลังนะคะ นี่เห็นไหมเราได้ของเยอะเลย นี่เพียบเลยนะคะ ของเรานี้ใช้อัพพูดเราได้ทั้งหมดเลยนะ
เอาเก็บป้ากับนั้นแกว่าถือว่าหมดเลยหมดเลยไงเขาว่าอย่างนั้นไม่รู้ มียางปัด
โอเคค่ะ ก็สำหรับเรื่องพูดนะคะ วันนี้ก็ คร่าวๆแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมอันนี้นะ ดูด้วยนะคะ ได้รับไอเทม ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อนะคะ ก็ มีให้ซื้อนะคะ เนี่ย
เวลาวนไหมเรา
แคตตาล็อกเซียนนะคะ มีมากมาย
ตอนที่ว่าแกต่างอุ้ม
สำหรับผู้ที่ต้องการจะเสียเงินนะคะ ตรงนี้อันนี้ได้มาจาก กิจกรรมเนาะ ได้มาจากกิจกรรม ก็เลยได้
แยกเลย
แต่ว่าได้ไม่ครบทุกตัวตัวนี้ไม่ได้ สมบัติของผู้รับใช้นี้นะคะ คือถ้าไม่อัพตรงนี้มันจะมีอัพอีกที่หนึ่ง เคยกดให้ดูแล้วแหละ แต่ตอนนั้นไม่ได้อธิบายอะไร คือถ้าไม่อัพจากตรงนี้ก็อัพอีกที่หนึ่งได้เหมือนกันนะคะ นี่ ก็คืออัพตรง skill ตรงนี้นะคะ
ไว้เอาแต่เราไม่เอา
อัพ skill ตรงนี้เลย
เราหลายเลย
นี่อัพได้ เห็นไหม
เราไม่เอารุ่นมาแล้ว
นี่คุณสมบัติเขาก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ อัพได้หลายอย่าง ตอนนี้ใช้ของไปหมดแล้ว แล้วก็ไอเทมอัปเกรดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอธิบายอยู่ว่า มันจะมีขั้นสร้าง ขั้นเจนตัน ทารก มหายาน เซียนพเนจร แล้วก็เทพยุทธนะคะ ใช้อะไรบ้าง แล้วก็จะบอกว่าเรามีอะไรทั้งหมดกี่อันนะคะ
เดี๋ยวเวลากินข้าว เดี๋ยว เราว่าฟังเนี่ยฟังเรา ต้องทำอะไร
กดให้ดูดีกว่า เข้ามาที่คลังนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ อันนี้ไม่ใช่อาวุธวิเศษเดี๋ยวนะ เข้ามาที่สมบัตินะคะ ก็จะเป็นสมบัติผู้รับใช้เราสามารถอัพจากหน้านี้ก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กดเข้ามาในช่วงขึ้นสวรรค์หรือว่าเรากดอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเราก็กดได้เหมือนกันนะคะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับผู้รับใช้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ